อ่ะ
ไม่รู้
ขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานหมดเลยนะทุกคนนะ
ค่ะ
มีเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอยู่วะเนี่ย
อะไรป่ะ อยู่
มันใช้ศาสตร์มันวิ่งอยู่เนี่ย อืม นี่เขาเรียกโดนคุณใส่เขาเรียกรู้จักไว้คุณใส่เนี่ย
โดนมาเหรอ
มันวิ่งอยู่
เพราะปกติไม่แบบไม่เคยปวดขาแล้วนิ้วนี่ปวดกลางคืนกลางคืนนอนปวดมากเลย
อืม อ่ะเดี๋ยว
ดีเดินไม่ได้เลย
อยู่เฉยนะจะพอน้ำมนต์นะ จะไล่คุณใส่ออกแล้ว คุณใส่อ่ะ
ไม่อยู่
น้ำมนต์ไม่มี
ไปรดน้ำมนต์
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอามาให้อาจารย์เดี๋ยวไปขอ
อ่ะน้ำมนต์นู่นน้ำมนต์นู่นมาเหมือนกัน คุณใส่เจอน้ำแข็งใสเข้าไปเออ รับรอง
โดนเหรอ
เดี๋ยวเจอคุณพ่อประหลัดขิก
นั่งแรงรอบที่แล้วมาแล้ว
หลวงพ่อกลวย ทำน้ำมนต์ก่อนเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ เอาละ เรียบร้อย เออเห็นไหม
เย็น
เกลี้ยง อ่ะไปกินต่อด้วยเลย อ่ะเดี๋ยวดูพี่ลงไหม
ค่ะรวย มีโรคมีค่ะ
โอ้ค่ะ ต้องน้ำมนต์ลดเลย
พี่ก็อยากได้น้ำมนต์ด้วยอาจารย์
ต้อง
อ๋อมันวิ่งอยู่ในเหรอ
ออกไปแล้วไงเดินดูดิ
วิ่งไปโดนเหรอ
เดินดูดิ ไม่มีของกันตัวมันก็เป็นอย่างนี้ เป็นไงโล่งยังหายยัง
เดี๋ยวต้องดูกลางคืนนี้อีกทีนะเนี่ย
ไม่ตอนนี้มันหายยังอ่ะ
ตอนนี้ก็ก็พอได้
ตอนนี้ดูโล่งไหมคะ
ก็
ตอนนี้มันมีอาการหรือเปล่าถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อ้าว
ลองเช็คร่างกายค่ะ
ค่ะต้องลอง
มือที่บอกว่าติดอะไรอย่างเงี้ยลองกำลองลองก้มก้มดูที่ขาเมื่อย ลองเช็คดูอะถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยก็เช็คแล้วก็บอกอาจารย์ได้ค่ะ
ก็อะไรนะที่พี่เขาว่ามันวิ่งวิ่งอะไรนะเมื่อกี้นะ
ที่อาจารย์บอกว่าวิ่งวิ่ง
อาจารย์คนบอกวิ่งวิ่ง
แล้วมันเป็นอะไรนะก่อนทำพิธีอ่ะเราปวดตรงไหน
ไม่ตอนแรก อาจารย์หนูปวดตามพวกข้อทั้งหมดแล้วแต่นี่หาหมอหมอบอกว่าเป็นรูมาตอยด์แต่ว่า
เออ
รอบที่แล้วมาหาอาจารย์เนี่ยมันไม่มีอะไรอาจารย์ก็
ลงหัวให้ใช่ไหม
ทำอะไรให้เออแล้วก็
แล้วตอนนี้ดูมือ ถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวดก็จบแล้ว
เมื่อกี้มันปวดเจ็บไหมคะตอนทำก่อนทำอะค่ะ
ก่อนทำก็มากกว่านี้นิดนึงแต่นี่ก็ไม่ค่อย
มันตึงๆไม่เมื่อย มากกว่านี้ นี่เบาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวก็ลองดูว่าคืนนี้ตอนที่นอนเพราะนอนบางทีลุกลุกไม่ขึ้นเลยแล้วก็